สวัสดีค่ะ วาย จี ประกาศ เอ็ม วี Ice Cream ปังทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน ลิซ่าเคลื่อนไหวอัปเดต ไอ จี Story เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของ BLACKPINK ได้ออกมาประกาศกับความสำเร็จที่น้อง Ice Cream มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน พร้อมแสดงความยินดีทวิตขอบคุณ BLINK ทั่วโลก มิวสิกวิดีโอ Ice Cream ของ BLACKPINK ที่มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านครั้งบนแพลตฟอร์ม YouTube เมื่อเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบหก นาทีในวันที่ สามสิบ สิงหาคม ซึ่งนี่หมายความว่าเพลง Ice Cream ของสาวๆ BLACKPINK และ Selena Gomez ได้ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง วัน สิบหก ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบหก นาทีเท่านั้น กลายเป็น เอ็ม วี เพลงที่มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวใน YouTube ไวที่สุดเป็นอันดับที่ สอง ของสาวๆ BLACKPINK ซึ่งอันดับที่ หนึ่ง ยังเป็นเพลง Pre-Release ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ อย่างเพลง How You Like That ที่ใช้เวลา หนึ่ง วัน แปด ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบสอง นาที ห่างกันประมาณ แปด ชั่วโมง แอดก็ขอแสดงความยินดีกับสี่สาว BLACKPINK และ Selena Gomez ด้วยนะคะ ทั้งนี้ในเช้าวันเดียวกันหลังดราม่าไอศครีม แฟนๆทั่วโลกก็พากันแห่ให้กำลังใจลิซ่า จนพาคำว่า Lisa You are Love ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งโลกอย่างรวดเร็ว เพื่อเป็นการสนับสนุนและหวังว่าน้องจะรับรู้ว่ามีคนมากมายที่เข้าใจและรักน้องเสมอ และหลัง วาย จี ประกาศยอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านครั้ง ใน ไอ จี Story ของลิซ่าก็มีการเคลื่อนไหว ซึ่งน้องก็ได้มาอัปเดตแสดงความยินดีด้วยเช่นกัน เป็นโปสเตอร์ หนึ่งร้อย ล้านวิวไอศครีม ที่มีโรเซ่ เจนนี่ จีซู และลิซ่า ยืนเรียงกันบนแบ็คกราวด์สุดหวาน ภาพเจ้าลีโอนั่งบนเก้าอี้ที่มีตุ๊กตาเจ้าลูอิสถือไอศครีม และภาพเจ้าแมวทั้งสี่ของน้องพร้อมข้อความที่เขียนว่า Love them ซึ่งแปลว่ารักพวกเขา และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต เอ็ม วี Ice Cream หลังมียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน เล่นทำเอาแอดเป็นหมีแพนด้าน็อกหลับแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียว ตื่นมาพร้อมเจอเทรนให้กำลังใจลิซ่าคือปลื้มมากน้ำตาจะไหล แอดก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยส่งกำลังใจให้น้องกันนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง Pakdang ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ